จะเป็นยังไงเมื่อทีมผมต้องเจอกับตีนักแข่ง และวันนี้ผมก็มากับมหาเทพลำสังหารฟัตฟอเรนติโนหยานต้องเออีทันจิโร่
俺は鬼殺隊、かまど炭治郎だ。
และตัวผมเองจิงกบลมจำเป็น ROV จึงปัง โดยเกมจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนเมื่อเราต้องเจอกับนักแข่งระดับแชมป์โลกประกอบไปด้วย NTNC offlane ตัวตึงจากทารอน
เจ็บเดี๋ยวครับข้างหลังมาทีซีเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ครับผมเข้าไปโฟกัสใส่หมูหวานครับเจอตัวบอลลฟิกตับใส่ครับสับเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันแล้วบอลเข้าไปอีกที
ไหนริว offlane ตัวตึงจากแฟดวูฟ
แล้วโอ้โห ได้ลูก
จะโหดและเดินเกมกันตึงแค่ไหน ติดตามได้ใน ROV จึงปัง ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจ ต้องนี่เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับเอาก็มาอยู่ภายในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภายในเกมนี้เนี่ยผมได้รับหน้าที่ในการเล่น roam นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะได้เจอนักแข่งนะ เหมือนจะเป็น offlane น่าจะเป็นพี่นอนนะครับเป็น TNC เนาะ แล้วก็และนี่เหมือนจะเป็นนักแข่งจากแฟดบูฟนะครับ ส่วนซีเนียร์นี่ไม่แน่ใจว่าใช่น้องโคด้าหรือเปล่านะครับเข้าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับ ต้นเกมเล่น roam พยายามช่วย mage เคลียร์กลางก่อนนะครับ พยายามหลบแล้วนะระวังเขาต่อยเอานะครับทุกคนนะพยายามอย่าเสียเลือดฟรีนะครับถ้าเราเจ็บเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเวนนะครับยิ่งป่าและเป็นหยาและป่าเทนุครับเป็นนาคอนเนี่ยนาคอนค่อนข้างฟาร์มเร็วกว่าหยานอยู่แล้วนะครับถ้าเราเจ็บนะแล้วป่าหยานโดนเวนนะหยานยิงเล่นยากนะครับเดี๋ยวเราลบคลิปก่อนนะโอเคลบคลิปเสร็จเดี๋ยว mage เคลียร์กลางเสร็จเรียบร้อยเรารีบวิ่งเช็ค buff แดงเลยนะครับไม่ต้องเช็คป่าเทนตรงข้ามนะครับนาคอนเนี่ยส่วนมากเริ่มฟาร์ม blue อยู่แล้วนะครับเรามาเช็คเดทให้เพื่อนด้วยก่อนครับกันนาคอสเวทโอเค buff red เพื่อนยังปลอดภัยอยู่นะครับเมื่อกี้ซีเนียลเอียงลงล่างนะครับมีโอกาสที่เขาจะไป gank ฟอร์เรนนะโอเคซีเนียลอยู่นี่ส่วนแรดหายนะครับ ต้องรอสอนฟอร์เรนครับ มันมีโอกาสที่เขาจะไป stomp lane ฟอร์เรนติโน่นะครับ ต้นเกมเนี่ยพยายามพาป่าพา mage เล่นก่อนครับ ยังไม่ต้องรีบไปเล่น carry เนาะ ยิ่งตอนนี้ทีมตรงข้าม carry เป็นเอลสูเนี่ย ไปยืนแช่เลนก็เท่านั้นแหละครับ เหมือนไปโดนซูมฟรี เหมือนฟอร์เรนจะโดนนะครับ แต่เราไปช่วยฟอร์เรนก่อนนะครับ มาเลยเพื่อนฟอร์เรนเพื่อนเรากำลังมาเพื่อน เฮ้ยโอเคเหมือนไรเขาจะ flick นะ เราเลือกได้ซีเนียร์หนึ่งตัวนะครับ แต่เหมือนฟอร์เรนน่าจะไม่รอดนะครับทุกคน เราอาจจะไปศพที่สองนะต้องรีบหนีก่อนนะเดี๋ยวเรา flicker เลยนะครับ เดี๋ยวลิเลียมานะ น่าจะได้หนึ่งตัวนะครับลิเลีย เรายังไม่ต้องรีบกลับนะครับทุกคนนะ พยายามรอให้เพื่อนก่อนนะครับ ลิเลียกำลังมานะครับทุกคน โอเคเหมือนแล้วเขาจะหิวแล้วนะ แล้วน่าจะตายนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่เหมือนลิเลียจะตามสุดทุกคนนะ เราต้องรอสอนเพื่อนนะครับ โอเค น่าจะรบได้สองตัวนะ โอ้ยติด slow รบไปถึงมา แต่หยานมานะครับ แต่หยานน่าจะได้หมดนะ โอเค หยานได้หมดนะครับผม สวยครับ มังกรจะเกิดนะครับ เราต้องยึด L ก่อนนะครับ โอเค พยายามหลบแล้วเขาน่าจะเขาต่อยโดนฟรีๆนะครับ พยายามดึงเชิงรอฟอเรนติโน่นะครับ ให้ฟอเรนมาเติมนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดีกว่านะครับ เอาพื้นที่นะครับ โอเคเขาต้องถอยนะ เราเห็นแล้วมี2ตัวปลามีอยู่ข้างบนนะครับ ซีเนียลงมาแต่เหมือนไบโอจะเจ็บนะครับทุกคน น่าจะเล่นไม่ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเป้าปล่อยมังกรแล้วเดี๋ยวรอเล่นแพนด้าตรงกลางดีกว่านะครับ โอเคเหมือนจะได้แพนด้าหรือเปล่านะ ได้ไหมคาราเมลหนึ่งทีขอยัดร้านนะครับเพื่อนโอเคต้องปล่อยมังกรนะครับ carry แล้วเจ็บนะครับถ้าเมื่อกี้ฝืน fight เนี่ยมันมีโอกาสแพ้ fight สูงมากนะครับเดี๋ยวเรามารอกันป่าเพื่อนดีกว่านะครับทีมตรงข้ามได้มังกรนะมันมีโอกาสที่เขาจะมาเวทนะครับเราอย่าปล่อยป่าเพื่อนแตกฟรีนะครับโอเคต้องมารอช่วยเพื่อนนะโอเคมันอยากจะได้ blue นะครับทุกคนต้องเตรียมถอยออกแล้วนะครับทีมตรงข้ามมีแบบมังกรนะเขามีโอกาสที่เขาจะเล่นสุดนะครับทุกคนโอเคเรารอดแล้วนะครับเวลาเล่น roam เนี่ยถ้าเสียมังกรนะจำไว้นะครับว่าเราต้องมารอกันป่าเพื่อนนะครับเพราะส่วนมากทีมตรงข้ามถ้าเขาได้มังกรนะเขาจะเวทป่านะครับเหมือนข้างล่างเพื่อนจะมี fight นะครับเดี๋ยวเรารอรวยให้เพื่อนนะครับ ซีเนี่ยน่าจะได้100%เดี๋ยวเราลองฟิกรบแพนด้าดูครับเผื่อได้นะได้ไหมไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าเขาเจ็บมากนะครับทีมเขาเจ็บมากนะครับเดี๋ยวเราตี dark กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลดก่อ dark ให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ซื้อ item roam สามเหลี่ยมลงหน้ามันนะไป aura buff นะครับกันเพื่อนโดนนะมือทีมตรงข้ามเขาจะไม่ยอมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอรบตรง dark นะครับให้เขาเข้ามาลาดยากๆหน่อยนะครับเดี๋ยวกดล้างให้เพื่อนก่อนนะแล้วซื้อสามเหลี่ยมเลยนะครับ
ยำกับหม่อม
โอเคเหมือนนครจะได้นะเอ้ยนครได้ปะ มุ้ยถ้าฟอร์เรนออกโดนนี่ได้เลยนะแต่เอลสูเข้ามาต้องถอยก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นตายนะครับ mage เขาขึ้นบนนะครับทุกคนเราต้องรอมาประคอง carry นะครับไม่งั้นเนี่ย carry มีโอกาสโดนไดป้อมนะครับ โอเคป่าเขาอยู่นี่นะแล้วต้องพยายามเดินในจุดที่แบบคนทั่วไปเขาเดินกันไม่ได้นะครับทุกคนเล่น roam นะเพื่อหาข้อมูลให้กับเพื่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับพยายามซื้อสามเหลี่ยมไปลงหน้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็ item ล้างเนี่ยพยายามพิมพ์บอกเพื่อนนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับเพื่อนจะได้รู้นะครับโอเคเขาตีป้อมกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราลอง flick ด้วยเพื่อนดูนะเผื่อ mage มี flick ตามนะโอเคมัน mage จะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่น่าจะตามทันนะโอเคเหมือนไม่น่าจะได้นะป่าเขาอยู่กลาง mage โผล่กลางนะครับ แต่จริงต้องรีบถอยนะเพราะไม่งั้นมันมีโอกาสที่เขาจะตามมาปิดนะ มันเขาจะเอียงขึ้นตามมาแล้วแต่เหมือนไวโอจะไม่ได้ดู map นะครับเดี๋ยวเรารวยเพื่อนก่อนทีนึงนะ โอเคมันทีมข้างเขาจะมาแล้วนะ ต้องถอยแล้วเพื่อนโอเคเรารอยืนบล็อกให้เพื่อนก่อนนะครับ โอเครีบแปลงร่างหลบนะครับ รอก่อนนะครับรอแล้วถ่ายเดี๋ยวเรากดล้างนะโอเคกดล้างแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับยื้อไปเพื่อนนะหยานมานะครับทุกคน โอเคไวโอมันจะโดนเดี๋ยวเรารวบให้เพื่อนก่อนครับพยายามยื้อชีวิตเพื่อนนะ เรื่อยๆเรารอดนะฟอร์เรนมาละ น่าจะได้แรดฟรีๆนะครับ โอเคแล้วน่าจะตายนะครับผม ทีมตรงข้ามเขาปิดสวยมากเลยนะแต่ว่าทีมเราค่อนข้างมาปิดได้ดีกว่านะครับแล้วก็ fight นี้เราชนะไปนะครับเมฆกับลงเขาบอกแอลซ้ายนะครับจะเราลองพาเพื่อนเล่นดูนะครับเผื่อได้นะโอเคพาเพื่อนเล่นนะครับ ลองเรียกเข้าไปไล่ดูนะครับเผื่อได้นะแค่ในรถได้2ตัวนะแต่เขาล้างนะ อย่างน่าจะได้แลนนะครับผมโอเคสวยมากครับผมเคซิโนเจ็บนะครับ โอเค combo คลิกซิกกับลิลิน่านะมันเป็น combo ที่ต้องหาเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามหาเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวตรงกลางแลนอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวพยายามลอง flick รวบดูนะเผื่อเพื่อนเล่นได้นะครับโอเคซีโน่อยู่เพื่อนได้รวบ2นะครับเดี๋ยวให้ลิเลียโป๊ก2นะได้ไหม อุ้ยมันเราน่าจะตายไปทุกคนนะไม่ได้นะเพื่อนตามไม่ถึงครับไกลไปนะครับตอนนี้แบบรูปเกมแล้วค่อนข้างเสียเปรียบนะครับทีมตรงข้ามถ้าเกมนั้นคือเขาเอาสุดแน่นอนครับแอลซ้ายทีมตรงข้ามอยู่เยอะมากนะครับเราต้องถอยนะครับเพื่อนอยู่ไกลนะเพื่อนตามไม่ทันยังไงก็ฝ่ายแพ้นะครับต้องถอยก่อนครับ mage เรายืนนิ่งนะเหมือน mage เราจะเน็ตหลุดเรียบร้อยเลยตายคู่เหมือนทีมตรงข้ามเขาจะออกเล่นล่างนะครับเดี๋ยวเราลองรวบดูนะเขาไม่น่ามีล้างนะครับเดี๋ยวลอง flick รวบดู รวบ3เพื่อนหรือรวบบล็อก2สวย
俺は鬼殺隊
น่าจะ fight ชนะนะครับจังหวะนี้
かまど炭治郎だ。
กดไลค์เพื่อนก่อนนะครับซื้อสามเหลี่ยมลงหน้าด้วยนะครับ โอเคสวยโอเคอย่างน่าจะเก็บหมดนะมื่นอย่างน่าจะได้ซีเนียร์เพิ่มอีกตัวได้หรือเปล่าครับโอเคน่าจะได้ซีเนียร์เพิ่มอีกตัวนะแต่เหมือนนะเขาแจกมาตีป้อมนะทีมเราเนี่ยขาดคนทำ wave สู้นะเพราะว่าแบบไม่มีคนทำ wave นะ แต่นาคอสเหมือนจะตายนะทุกคนนะโอเคสวยครับทีมตรงข้ามเนี่ยเขาพลาดให้เราแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เราจะได้ map คืนแล้วนะครับเดี๋ยวได้กลางเนี่ยเราขึ้นบนต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราลดเกาะ creep เพื่อนก่อนนะเพื่อจะได้เคลียร์ creep เร็วๆโอเคเดี๋ยวเราขึ้นบนต่อนะครับยานทำ creep บนไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบนเลยนะครับ แต่เหมือนฟอร์เรนจะดักพุ่มนะ น่าจะได้แรดหรือเปล่าครับ เอาฟอร์เรนหลุดพุ่มเอาแล้วน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้แรดนะครับแต่เหมือนจะไม่ได้นะโหฟอร์เรนเจ็บมากนะเราต้องรอบังให้เพื่อนก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเพื่อนอาจจะโดนแรดต่อยตายนะครับเดี๋ยวเรารอซ้อนอย่างนะเหมือนอยากจะอยากเล่นนะครับ ลองพาเพื่อนๆเล่นดูนะเผื่อได้นะครับ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับต้องถอยมาก่อนนะครับผมเนี่ยจะพยายามพาเพื่อน fight บ่อยๆนะเพราะทีมข้างเขาตายนะอีกอย่างนะ scale late game เราค่อนข้างดีกว่านะครับแต่เหมือนจะได้แพนด้าไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเอาป้อมแทนนะครับได้ป้อมบนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมังกรจะเกิดนะต้องรอเล่นมังกรใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดักดูนะครับเผื่อได้นะครับน่าจะมีตัวมาแหละครับเพื่อโอกาสเรารวบ2อาจจะให้ลิเลียได้ poke ฟรีนะครับต้องรอดูนะครับ ทีนี้มาละแล้วได้ต่อยเช็คนะโอเคน่าจะได้แรดฟรี1ตัวนะครับแต่เราไม่มีล้างนะ เสียดายถ้ามีล้างลิเลียอาจจะรอดนะช็อตนี้แต่ว่าเราไม่มีนะครับ น่าจะตายนะครับเราเดี๋ยวเรารวบรถเกาะไว้ให้เพื่อนก่อนนะครับเพื่อนได้นะ เขียนแล้วน่าจะตายแล้วครับผมพยายามดึงนะให้ยากหน่อยนะครับทุกคนโอเคเข้าหมด skill ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างนั้นขึ้นมาเติมนะแต่ว่าทีมตรงข้ามนะเขาหมด skill ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าแบบเพื่อนมาเล่นต่ออาจจะเล่นได้นะโอเคแต่เหมือนฟอร์เรนเราจะอยากเล่นนะครับโอเคได้บอลฟอร์เรนมาเออตายแต่หยานมานะครับทีมตรงข้ามหมด skill กับฟอร์เรนเยอะมากเลยนะครับหยานน่าจะเล่นได้หมดนะ จังหวะนี้หยานยังไงหยานยังไง เค หยานน่าจะได้นะทีมตรงข้ามหมด skill เยอะมากเลยนะครับ หยานน่าจะเก็บหมดนะโอเคสุนั่งซูมอย่างงี้ก็ตายดีครับ เรียบร้อยนะฮะ มันจะได้อีกตัวได้ปะเดี๋ยวเราซื้อของรอเลยกันนะครับหยานน่าจะเก็บหมดนะจังหวะนี้อยากเอาจัดเลย อะไรวะหน้ายังไม่ตายอีก อยากเก็บหมดเลยวะหน้าเดี๋ยว นี่คือผลพลอยได้ของการที่ต้นเกมเนี่ยผมพา mage พาเพื่อนเล่นเยอะนะครับเมื่อเป็นการเรียกหรือว่าล่อซื้อเวลาให้หยานได้ฟาร์มฟรีนะครับผมตอนนี้ทีมเรานะกลับมาได้เปรียบแล้วนะครับเพราะเนื่องจากฮีโร่ late game ของเราค่อนข้างดีกว่าเขานะครับแต่ดังในเราคุม2 object นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปเอามังกรกันนะครับซีเนี่ยเขาอยู่ล่างนะถ้าทีมตรงข้ามเขาฝืนตีมังกรเขาอาจจะมีแค่2 ถึง 3 คนแค่นั้นนะครับเราลองดูนะครับโอเคเจอแพนด้านะเดี๋ยวลองรอพลิกรวบดูนะครับเขาแบงข้างหลังนะ พลิกรวบ2ไม่ทันนะเขาโดดเราทันแต่ได้แพนด้านะ โอเคแพนด้าตายนะครับผมแล้วเป็นทีมเราที่ล้านมังกรมาได้ด้วยนะครับอย่างนี้คือแบบน่าจะ GG เลยนะครับทุกคนทีมตรงข้ามเขาน่าจะแบบกันไม่อยู่แล้วนะครับทีมเรามี2 buff นะครับทีมตรงข้ามเขาคนไม่ครบนะครับเราสามารถออแล้วก็เล่นไฟได้เลยนะครับเพราะทีมตรงข้ามเขาสู้ไม่ได้แน่นอนครับเรามี2 buff แล้วก็คนเยอะกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวรอเก็บเข้าป้อมเล่นเลยนะครับคนเขาน้อยกว่านะครับยังไงก็เล่นได้นะครับป้อมกลางน่าจะฟรีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเล่นเลยนะครับ โอเคโรซีเน่ก่อนครับซีเน่น่าจะตายนะครับผมโอเคได้ป้อมกลางมาด้วยนะครับแล้วก็น่าจะได้ป้อมบนต่อนะครับเราทำคลิปมาแล้วนะครับทีมตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นตัวเคลียร์ creep ค่อนข้างกากนะครับแรดกับเอลสูครับมันเคลียร์ wave กากมากครับกันบ้านไม่อยู่นะครับจังหวะนี้มีมันกากด้วยนะครับน่าจบเกมแล้วนะครับผม โอเคน่าจะ GG เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ถือว่าตึงมือไปสุดๆไปเลยนะครับทุกคนเพราะแบบทีมตรงข้ามเป็นนักแข่งอะนะมันค่อนข้างตึงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นดาวที่28ของผมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะผมก็ได้เหรียญทอง support ไว้ด้วยนะก็ถือว่าเราเนี่ยทำหน้าที่ของ support ได้ดีแล้วนะครับ MVP ตอนนี้ตกเป็นของ AME Tanjiro นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวเจนนะครับอดีตก่อเลยมี 67% ในส่วนของซีเนี่ยก็เป็นโคด้านะครับตามคาดส่วนแรดเนี่ยน่าจะเป็นไหนริวนะครับ ID ใหม่เนาะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน เฮ้ย เจออีกแล้วเหรอ ดาวกู แต่นี่เขาเอากูจริงแน่ตัวเมนด้วย